รีบๆเข้ามาข้างหน้ากันนะครับเดี๋ยวเก้าอี้ไม่พอ
กักขังตัวเองไว้ในห้องเล็กๆเพื่อดับจิตใจที่ร้อนรน แต่ยังบ่พ้นวกวนเรื่องเก่า ในวันที่เจ้ากับเขาเฮ็ดอายไว้ มันเร็วเกินไปที่ต้องจากแต่บ่อาจเหลือความหักของคนเรรัว ดึงจนดวนเจ้ายังทิ่มไป ได้แต่เลี้ยวมองเมื่อเธอจากหักเข้าไปอย่างสงบ เมื่อเจ้าได้พบความหักครั้งใหม่กับคนที่ดีพร้อมทิมไว้แค่คำว่าจบ จึงบ่อาจลบจากใจ ที่จ้องยอมจึงบ่พร้อมสิยอมเจ็บที่เสียเจ้าไป บอกใจเจ้าของไว้ว่าจะไปบ่กลับ หลับตาฟื้นสะอื้นยามนอน เมื่อความหักมันร้อนคิดถึงตอนที่สองเฮาในวันที่เจ้ากับเขาเฮ็ดอายไว้ มันเร็วเกินไปที่ต้องจากแต่บ่อาจเหลือความหักของคนเรรัว ดึงจนดวนเจ้ายังทิ่มไป ได้แต่เลี้ยวมองเมื่อเธอจากหักเข้าไปอย่างสงบ เมื่อเจ้าได้พบความหักครั้งใหม่กับคนที่ดีพร้อม ทิมไว้แค่คำว่าจบ สิบ่อาจลบจากใจ ที่จำยอมจึงบ่พร้อมสิยอมเจ็บที่เสียเจ้าไป ได้แต่เลี้ยวมองเมื่อเธอจากหักเข้าไปอย่างสงบ เมื่อเจ้าได้พบความหักครั้งใหม่กับคนที่ดีพร้อมทิมไว้แค่คำว่าจบ สิบ่อาจลบจากใจ ที่จำยอมจึงบ่พร้อมสิยอมเจ็บที่เสียเจ้าไป
อยากไปอย่างสงบใช่ไหมพี่คม
ครับ
ไปแบบง่ายๆเลย
อันนี้ยังไม่เอาจริงที
วอร์มกันก่อน
วอร์มดู
ครับจากไปยัง
ต้อนรับกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะให้อีกรอบ
จบไปยังเปียกๆนะครับ เปียกหมดแล้ว
เปียกมากครับเปียกเปรตๆมาเลยนี่
คืนนี้ก็เจอกับศิลปินวงกลมนะครับ เมื่อกี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับทำเช็คซาวด์
ก่อน จะเจอวงกลมเจอพวกเรากันก่อน
แต่ตอนนี้ก็ทนสักนิดหนึ่ง นะครับ ขอบคุณสำหรับทาง อบต.ใช่ไหม
อบต.กำแพง
อบต.
ท่านนายกหญิง
นะครับท่านนายกหญิงนะครับแล้วก็
และ
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้ทุกๆท่านนะครับพวกเราขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ โอกาสตรงนี้นะครับบางทีเราก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับแต่ว่าด้วยความชอบตรงนี้ก็อาจจะ มาสร้างความสุข ให้กับ ทุกๆท่านได้นะครับ เสียงเพลงเป็นเสียงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ผ่อนคลายนะครับ
ผ่อนคลายเพราะเราจะมาเติมเต็มให้กับคนที่เขากำลังทานอะไรอร่อยอร่อยกันอยู่ได้ฟังพวกเราไปด้วย
ก็คือพอฟังปุ๊บก็สำลักเลยใช่ไหม
ไม่ได้ อาหารมันอร่อยอยู่แล้วงานนี้มาเจอเพลงพวกเราก็ด้วย ก็บอกเสียงดีมากแต่ถ้าไม่ร้องดีกว่ามีคนมาบอกเมื่อกี้
อีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณสำหรับเครื่องเสียงดีๆนะครับตลอด ทุกๆครั้งที่พวกเราเล่นนะครับก็ ของทีมงานของบังต๋องนะครับ107นะครับรู้ออกมาจากไหนเยอะแยะไปหมด
ให้บังมูดวอร์มสักเพลงก่อนดีกว่าก่อนเดี๋ยวสักรอบนี้
โก ดังอยู่สตูลบ้างอยู่ไอ้นี่อะไรคนสไหนบ้างเยอะแยะไปหมด เคยไปนอนอยู่กับแกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยู่กันแบบติดดินนั่นแหละพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับเครื่องเสียงดีๆสำหรับ งานนี้นะครับแล้วก็ทุกๆงานที่ บังต๋อง ได้ รับอยู่นะครับ
107 เสา แน่นอนครับ
ขอบคุณบางมานด้วยนะครับ ที่มา ทำให้บรรยากาศของเราบนเวที สบายมากนะครับ เล่นฟังกันรู้เรื่อง <laughs> เอาเดี๋ยวขออนุญาต
วันนี้
ทดสอบอีกสักเพลงหนึ่งเนาะ
ให้บังมูดพอดีบังมูดแกพา ขวานก็ไม่ฟื้นมาแล้วคืนนี้บังมูดบอกเสียงแน่นอน วอร์มเสียงกันสักรอบก่อน เชียง จากที่เด็ด
ก็ อุ่นเครื่องก่อนนะครับอุ่นเครื่อง
บนเครื่องรอท่านผู้ชมเรียกน้ำย่อยกันก่อน
ทานอาหารอร่อยๆก็ฟังไปสักรอบก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเธอจะทนกับความจน และสันดานฉันได้นานเท่าไรช่วงนี้ฉันทำอะไร ก็ไม่ถูกใจอะไรเธอสักอย่าง หรือฉันคิดไปเอง ไม่มีสัญญาณอะไร บอกกัน เรื่องเธอกับฉันในวันข้างหน้ารวดเร็วดังฟ้าผ่า พุ่งตรงลงกลางหัวใจ โอ้ไม่ก็เซอร์ไพรส์แฟนฉันกลับบ้านดึกและเพื่อนบังร้อนกลับบ้านไว มีไลน์เข้ามาเมื่อไร บังบอกห่วงกลับบ้านก่อนเมื่อวานตอนทุ่มกว่าเปียกยืมโทรศัพท์ของบังมาอยู่ขอความขอข้าวมาเป็นรูปฟันกับไม้ฟืนจะมีการเฉียงกันแน่นอนเปียกบอกให้ฉันนั้นทำใจหลังจากบังร้อนกลับบ้านไปคนที่ส่งลายนั้นแฟนมือ โอ้ ยฉันนั้นคิดไม่ถึงว่าเธอจะเจ้าชู้ ทำตัวบ้าบ้าเลวเลวปานนั้นเธอต้องเข้าให้ฉันและแอบออกไปขึ้นวัน กับเพื่อนของฉันไม่รู้ว่านานแล้วไหมเธอนั้นคงจะเบื่อเลยโดดลงจากหลังเสือ แล้วสวยซ้ำสวยซ้อนจัดเลือเชื่อและเมื่อเพื่อนฉันมันก็เค เย่เย่สมน้ำหน้า โอ้ แฟนฉันกลับบ้านดึกและเพื่อนบังร้อนกลับบ้านไว มีไลน์เข้ามาเมื่อไร บังบอกง่วงกลับบ้านก่อนเมื่อวานตอนทุ่มกว่าเปียกยืมโทรศัพท์ของบังมาอยู่ขอความก็เข้ามาเป็นรูปฟันกับไม้ฟืนจะมีการเฉียงกันแน่นอนเปียก บอกให้ฉันนั้นทำใจหลังจากบังรอนกลับบ้านไปคนที่ส่งลายนั้นแฟนมือ โว้ ฉันนั้นคิดไม่ถึงว่าเธอจะเจ้าชู้ ทำตัวบ้าบาเลวเลวผ่านนั้นเธอจนเฝ้าให้ฉันและแอบออกไปขึ้นวัน กับเพื่อนของฉันไม่รู้ว่านานแล้วไหมเธอนั้นคงจะเบื่อเลยโดดลงจากหลังเสือ แล้วสวยซ้ำสวยซ้อนชาติเลือดเจอ และเมื่อเพื่อนฉันมันกาเค เย่เย่สมน้ำหน้า โอ้สมน้ำหน้า เย่เย่สมน้ำหน้า โอ้ ขอบคุณมากครับเราเชียงกันไปปลางๆของขับเช็คเจ้าไปเรื่อยๆครับ
โลเทส
ของคาราบาวกันบ้างก็แล้วกันนะครับสักเพลงหนึ่งนะครับ ความ รู้สึกดีๆนะครับสำหรับ การที่ค้นพบหัวใจตัวเองนะครับอาจจะ หลายๆคนอาจจะมีความสุขนะครับว่า เราต้องการสิ่งไหนนะครับ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันนั้นเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันนั้นโหดร้ายคืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกันคืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คื คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมายใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพลำเพอหาหัวใจเจอก็เป็นสุข คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่อยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล
ทะเลแหวก
เรื่องราวเก่าๆของคาราบาวนะครับ คนเราอาจจะมีบ้างที่ก้าวผิดพลาดเนาะ ครับสำหรับครั้งหนึ่งของชีวิตนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ
เป็นแผลในกายเป็นแผลในใจบาดลึกลงในหัวใจ กับสิ่งที่เธอฝากไว้ ที่แล้วมา ความรักเธอเป็นเพียงแค่อารมณ์ดังสายลมที่พัดผ่าน ไม่เคยจะมองความร้าวรานในหัวใจ จากกันในวันที่ฉันไม่เคยคิดเปลี่ยนแปลง ที่เธอทำมันรุนแรงมันเจ็บรู้ไหม อยากลืมเวลาที่สองเราเคียงชิดไกล แต่ทำอย่างไรเมื่อใจมันลืมไม่ลง อยากให้เธอรู้เอาไว้ ฉันเจ็บและทนเท่าไรที่เธอฝากรอยแผลไว้ มันช้ำก็ใจสุดทนให้เธอไปแล้วจนหมดใจ และให้เพียงเธอหนึ่งคนแต่กลับไปหา ใครอีกคน ทิ้งฉันรับความทุกข์ทน บนแผลใจ เธอคิดยังไงถึงทิ้งกันไปจากไปโดยไม่ร่ำลา ปล่อยฉันเฝ้าคอยมองหา ทุกค่ำคืน เมื่อรู้ตัวเองว่าไม่มีใจแล้วยายถึงทนกล้ำกลืน ที่เธอต้องทนทำฝืนเพื่ออะไร จากกันในวันที่ฉันไม่เคยคิดเปลี่ยนแปลง ที่เธอทำมันรุนแรงมันเจ็บรู้ไหม อยากลืมเวลาที่สองเราเคียงชิดไกล แต่ทำอย่างไรเมื่อใจมันลืมไม่ลง อยากให้เธอรู้เอาไว้ ฉันเจ็บและทนเท่าไรที่เธอฝากรอยแผลไว้ มันช้ำก็ใจสุดทนให้เธอไปแล้วจนหมดใจ และให้เพียงเธอหนึ่งคนแต่กลับไปหา ใครอีกคน ถึงฉัน รับความทุกข์ทนบนแผลใจ อยากให้เธอรู้เอาไว้ ฉันเจ็บและทนเท่าไรที่เธอฝากรอยแผลไว้ มันช้ำเกินใจสุดทนให้เธอไปแล้วจนหมดใจ และให้เพียงเธอหนึ่งคนแต่กลับไปหา ใครอีกคน ทิ้งฉันรับความทุกข์ทน บนแผลใจ ขอบคุณครับ แผลใจ ให้เธอไปหมดใจแต่ที่ไหนได้เธอทิ้งไปหาใครอีกคนก็ไม่รู้โอ้โหมันเจ็บใจจริงๆ มันจะเจ็บใจอะไรขนาดนี้